สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่าน Egg Domain ระดับ Nightmare ในเกม yokai maze กันนะครับ ก็จะมีอัปเดตขึ้นมานิดหน่อยครับ มีตะเกียงที่นำกลับมาให้คุณผู้ชมเล่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่เสียดายคือ World 1ครับด่านโมอายนี้เขาได้นำออกไปแล้วเนาะ ดูกันเลยนะครับ ไปที่เพจ challenge ได้เลย เมื่อเข้ามาถึงแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมโฟกัสตรงฝั่งที่เป็นฮิอาชิ จากนั้นไปทางขวาได้เลยครับ เบี่ยงไปเรื่อยๆ ก็จะมาเจอด่านที่มีชื่อว่า Egg Domain ระดับ Nightmare ครับ แล้วก็ระดับ Normal ลุยกันเลยนะครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ รอบนี้ผมก็จะใช้เป็นตะเกียงโมอายละกัน ให้แสงสว่างกำลังดีแล้วก็ไม่แสบตามาก ลุยกันเลยนะครับ ภารกิจเหมือนเดิมทุกอย่างครับ เพิ่มเติมคือห้ามพลาดครับผม
Okay.
มีพลังชีวิตแค่ตัวเดียวเท่านั้น step แรกผมจะล่อศัตรูให้มาก่อนสักตัวละกัน มาแล้วครับ นี่เป็นตัวละครสีเขียว มีสองสีครับ สีฟ้ากับสีเขียว นี้ผมก็กลัวมันวนกลับมานะ ผมก็จะมาเก็บขวาก่อน อันแรกเคลียร์เช็ค ไม่มีใครซูม เหมือนมีเสียงเอฟเฟกต์มาแถวนี้ ต่อไปผมก็จะไปตรงกลางนะครับ ยืนกลางไว้ หลบเสาไฟด้านหน้า ปึ๊บ safe zone นี้เขาอัปเดตมาให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะยืนกลางเสาได้เลยนะ ลองเก็บดูแล้วกัน พยายามยืนให้เห็นศัตรูไกลๆนะครับ 2 เคลียร์ ตอนจังหวะเก็บไข่ครับ แนะนำให้คุณผู้ชมยืนให้ได้ระยะที่ศัตรูมองได้ไกลนะครับ จะได้ตั้งตัวทัน เหมือนจะวนด้านในเนาะ ว่าจะโดนซูมไหมนี่ เจอไข่ซูมด้วย ทันหรือเปล่านะ เสียงใกล้มาก เสียงใกล้มากครับผม วิ่งไปก่อน ฟึบ โอเค เมื่อกี้เป็นจุดสุ่มนะครับ ผมได้แล้วใบหนึ่ง มันจะมีทั้งหมด2ใบนะครับ ไปจุดเกิดก่อน พยายามวิ่งทางตรงอย่างเดียวครับ อย่าวิ่งซิกแซกเยอะ เพราะว่าศัตรูเคลื่อนที่เร็วกว่าอยู่แล้ว ถ้าคุณผู้ชมเบี่ยงไปเบี่ยงมาครับ จะทำให้ความเร็วลดลงครับผม มันผ่านจุดเกิดด้วยนะ ตัวสีเขียว เริ่มสับสนแล้วครับ เดี๋ยวยืนรอสักพักหนึ่งไปขวาแล้วครับ ต้องอาศัยการสังเกตนิดนึง ยืนห่างๆไว้ เคลียร์ ด่วน วิ่งตรง วิ่งทางตรงเลยครับ อย่าเลี้ยวเยอะ โอเค รอด สีเขียวเจ้าประจำ โอเคสตูเลี้ยว แถวนี้จะเป็นตัวมงกุฎเขียวแคมป์โอ้เจอไข่แล้ว ตอนนี้ไข่สุ่มครบแล้วนะครับ ไปจุดเกิดก่อน ไม่ วิ่งเร็ว โอเคครับตอนนี้ก็จะเหลือขอบขอบแมปเลยครับชิดขอบไปเรื่อยๆไปขวาตัวหนึ่งสีฟ้า เข้าไปข้างในเลี้ยวไหม ไปซ้ายเดี๋ยวดูจังหวะอีกทีนึง โอเค มันจะมีวน2ช่วงครับด้านในกับด้านนอก ถ้าวนด้านในคือตอนนั้นคุณผู้ชมอยู่ในนั้นคือจบเลยครับ ส่วนกับมันแน่นอน ไปเลย step นี้ pattern สีฟ้าจะอยู่ทางขวาครับแต่ก็จะมีเปอร์เซ็นต์มาแวะเวียนมาตรงนี้ได้ อันต่อไปจะอยู่ในพุ่มไม้ด้านหน้านะครับโดนซูมก็มาหลบเสาฟ้าแล้วกัน ลองดู ให้ได้ระยะนะครับ ซูมแล้วถอยทันที แล้วก็ฟังเสียงตัวละครเป็นหลักครับช่วยได้ ตอนนี้ผมใช้เสียงอยู่ประมาณ6ขีดครับ ต้องอาศัยการฟังเสียงจริงๆ เราจะมามุมซ้ายนี่ตกใจมากเลี้ยวแทบไม่ทันเลย ถึงก็มาเลยว้าวว้าว โอ้ยน่ากลัวมาก ไปด้านนอกนะครับ จังหวะนี้อันตราย ต้องค่อยๆเดินแล้วกันถ้าคุณผู้ชมรีบไปมันจะมาจะเอตรงนี้ได้ ยืนไว้ห่างๆมีเสียงขึ้นไปเลย 50% อันนี้รอดตั้งหลายรอบกว่าจะเก็บไข่ใบนี้ได้ ครบพอดีวิ่งตรง วิ่งตรงเลย ฟึบโอ้ยเฉียด ตรงไปเลยละกัน พยายามชิดขอบไว้นะครับอีก3ใบเท่านั้นครับชิดซ้ายอย่างเดียว วัดโดนไปเลยชิดขอบไว้ ลดเปอร์เซ็นต์ในการมองเห็นของศัตรูได้ โอ้เสียงแหบเลย <laughs> ด้านหลังนะครับอันที่8จังหวะค่อนข้างที่จะต้องทิ้งห่างมากๆเลย ไม่กล้าไปเลยอะ แต่มันอยู่แถวนี้จริงๆมาแล้วครับสีฟ้าเอาสีเขียว ไปประจำที่ละเหลือสีฟ้า มันต้องหาจังหวะที่มันไปห่างๆเลยครับ ใช้เวลานานอยู่ครับด่านนี้อาจจะยืนนิ่งเยอะนิดนึงนะครับผมอาจจะตัดออกไปบ้างเนาะ
Hello.
มา มันต้องได้จังหวะสักตาหนึ่ง โอเคมาจังหวะค่อมๆกันเนาะ สเต็ปนี้น่าจะได้เลี้ยวไปเลยครับ สวย ไปเลย คือมันต้องใช้ความกล้าครับมันจะมีเสียงดังตลอดเวลา อีกนิดเดียว โอเค อีก2อันเท่านั้นดูจังหวะก่อนแนะนำให้เป็นจังหวะค่อมกันนะครับน่าจะช่วยได้สีฟ้ามา อันนี้คือผมเล่นแบบเซฟมากๆครับ ให้เป็นจังหวะที่ชัวร์ที่สุด ก็จะเหลือตรงพุ่มไม้ครับ มันมีความเสี่ยงอยู่ถ้าศัตรูมาใกล้มากก็อาจจะจุกไม่ทัน เป็นจังหวะที่เสียดายมากนะครับถ้าพลาดสีฟ้าไปซ้ายรอบ2โอเคตามแผน ผมกลับไปเลยครับ
Nope.
น่าจะล่อเนาะ เลี้ยวขวา เอาไปดูแล้วกัน ซูมถอยทันทีนะ กลับก่อนแล้วกัน ดูตัวละครสีฟ้าเป็นหลัก โอเค เก็บซ้ายมันก็เสี่ยงเนาะ ตอนนี้เป็นจังหวะเสี่ยงหมดเลยครับ สีฟ้าไปซ้าย เลี้ยว ตอนนี้มันเป็นจุดปลอดภัยอยู่ ต้องตั้งสตินะตั้งองศาดีๆเลย ซูมแล้ววิ่งกลับทันที เตรียมนะ โอเค วิ่งตรงไปเลยครับ ว้าว ว้าว สีฟ้า มันยังไงครับเนี่ย ยากมาก เลี้ยวซ้ายนะ เขาบอกกันนะครับว่าวนหลายรอบมากตรงนี้ เก่งมากครับผม25 50โหรอบนี้อ้อมไกลเนาะ75โอเค กว่าจะได้ครับวนตั้ง5-6 รอบ เสี่ยงทุกรอบเลย เดี๋ยวสุดท้ายดูดีๆก่อน แต่ผมคิดว่าถ้าผมตุยนะผมจะอยู่ชิดไข่ผมจะไม่หนีไปไหนทั้งนั้น แล้วก็อาศัยดูทีว่าตัวละครคุณผู้ชมที่ล้มอยู่นั้นมันอยู่ใกล้ไข่หรือเปล่าผมก็จะเก็บเลยนะครับ ให้ตัวฟ้ามาก่อนพอตรงนี้มันเป็นจุดแคมป์ของตัวสีฟ้าเลยครับ สีเขียวหน้าๆจะแวะมาถ้าโดนไม่ดีก็จบเหมือนกัน อ๋อสีฟ้ามาเยือน ไปซ้าย มันจะวนกลับหรือเปล่านะอ่ะ เสี่ยงไปเลย ยืนชิดขอบไว้ ชิดไข่ไว้เลยแน่นๆ อย่าไปกลัว50 75อีกนิดเดียว โอเค วู้ <laughs> ยากมากครับบอกเลยแบบโซโล่ แนะนำให้คุณผู้ชมเล่นกันหลายคนดีกว่านะ ใช้เวลาเกือบ 20 นาทีเลยครับ พอเราเก็บไข่มันก็จะซูม มันก็ดึงผมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปกลับไปกลับหลายรอบอยู่ครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในด่านนี้ที่เขาทำขึ้นมา ก็ท้าทายดีครับผม สนุกดีครับ กลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ตะเกียงในด่าน Egg Domain ระดับ Nightmare ครับ ลักษณะก็จะเป็นตะเกียงที่เป็นทรงสามเหลี่ยมเนาะ แสงสว่างก็ใกล้เคียงกับโมไอครับ เป็นแสงสีขาว ก็จะเหลืออีกไม่กี่ด่านนะครับในอีเวนต์นี้ที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็จะเป็นตะเกียงสีแดงเนาะ ไว้รอดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกม yokai maze ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ